แดด
สำบายดีพี่น้อง พ่อยุทธกินข้าว
มาจะได้โผล่มาเลย มีคณะกรรมการไปบอกอยู่ทางพุ่น จ้ำแก้ว แซ่บแก้วหยัง
แก้วปลา
แก้วแมงดา
แก้วปลาโขง
แก้วแห้ง ของผู้หมวดหม่ำ เป็น
ขอบคุณผู้หมวดมัม
มาฝากนะครับ
อันนี้ปลาเผาของ คุณพ่อ FC หมู่บ้านนี่
จ้า
จะมาจิ้งกินข้าวผัดนะขอบคุณพวงมณีไปซื้อข้าวผัดมาให้
อันนี้เป็นข้าวเช้า ปลาเผาเป็นก็แซ่บแซ่บ แต่ว่าปลาเผาข่อยทั้งเลี้ยงหมด ไว้แต่หมู่บ้านนี่
หมดก็มีเพราะหมด
เจ้าหมองเลี้ยงหน่อยพักดีดี มีห้องน้ำมีอะไรให้ห้องอาบน้ำเลย
พี่สาย
ไปอาบคุณเหลือง ศูนย์ปฏิบัติธรรม บ้านเราเกิดอยู่นี่ แต่ว่าเราไปอยู่กรุงเทพ อันนี้ที่เรา ก็เลยซื้อเห็นเป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมมา
อืม
ศูนย์อบรมธรรม
อืมกินข้าว
มันกินเยอะมันก็ไม่ดีแล้วท้องอืด
ก็อย่ากินข้าวหลายกินกับหลายเอาเพิ่นว่า แม่นอย่าไปกินข้าวเยอะกินกับเยอะเอา
มันสิตามใจท้องบ่ได้นะตามใจปากบ่ได้เด้อ ร่างกายเรา มันไปทุกวันทุกวัน
หมด หมดขยากนำ
หมดจังว่าจะใส่ไหม ตัวผู้ขากับหอบตาดหอบหมอนไปใส่บุ คือบ่เขานอนเฮียนหลังนั้นลูกเฮียนหลังนั้นเพิ่นให้นอนแหม เออไปเลย
เขาบ่รู้จักผู้เขาลงมารุ่น
บ่บอกกัน
ต้องลงในไลน์กลุ่มแดนเซอร์ ผู้เขาลงรถรุ่นเขาก็บ่รู้
กูได้ก็ไปเลยเหรอ พี่น้องกลับแต่เมื่อวานนี่
เราเอามาให้ค่ำๆ
หยุดกิน ตำบักฮวง
แม่ติ่งกินข้าวกับกล้วย <laughs>
ตำบักฮวงกับตำบักฮวงล้วนอยู่ด้วยกัน สีมาแล้ว
กินกับหยังก็ได้เบิดล่ะพี่น้อง พอเฮา ฮองท้องจักหน่อย
มากินข้าว สวัสดีครับ กินข้าวก่อนจังเว้ากัน เออ ไรปะ เดี๋ยวนี้มันก็ลอยล้อเนี่ยทุกหม่อง
ขึ้นวันงานวัดดอกพอดี ขึ้นก่อนนั่นเป็นงานวัดเสียงอีสาน
เออ
ที่นี่ครับคุณนี่พวกผู้ใหญ่พวกกับ
เอาหากินข้าวกันยังเว้ากันเฮา พี่น้องมา มา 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 ยอดข้าวปุ้น แต่ว่าย่านข้าวปุ้นเนี่ย ย่านข้าวปุ้น ย่านผักดอง นี่เลย บ่กล้ากิน ไม่กินเจ้าบ่กินติ
กินข้าวผัดแล้วเด้
หึ
กินข้าวผัดแล้ว
เจ้าอิ่มบ่ติ คันว่าซั่นข้อยบ่เกรงใจเด้นี่ นึกจงไว้อยู่
บ่ กินเลย โอ้ย อย่าเอานี่ขึ้นมา เอาอันหักก้างออก พ่อใหญ่ อย่าเอาขึ้นมา เอาหักก้างออก เออ นั่น หักก้างออกแล้วก็กินเลยบัดนี้ ยุงกัด คือยุงกัดมือ ยุงกัดมือ
ดึงกระดาษทิชชู่หน่อยดิ บ้านใหญ่เนาะ บ้านนี้เนาะ หึ เอา ก็เป็นหยัง ก็ลงไปเก็บอยู่เนาะ เอา มันคือแซ่บไปหนาจ้ะ ว่าสิเซาแต่โดนเลย
เออ แซ่บไปกินโลดพ่อใหญ่
มันแล้วแลงคือหวานนี่สิ นี่แม่เขาไปซื้อหวานใช่ไหม เส้นหอยนางรมน่ะ ให้มาส่ำนี่ไหมพี่น้อง นี่แหม มือใหญ่นะ หักมาเหมือนเหงา <laughs> โอ้โอ้ ต่อหรอ
ขายกำนั่นกำละ10 บาท5 บาท10 บาทพู้นเดะนั่นผักเกษตรส่ำนั้น
เนาะ ถ้ามันเฮ็ดคือให้แต่ว่าเขาเจ้าก็เก็บมันสิบ่ได้วะเพราะว่ามันคันเก็บสิมันบ่งามนั่นวะ มันสิเหี่ยวแหม
ยองก็แซ่บกว่ากันเดะยอดคันมีแต่ยอดซะแท้มันขมเดะ มันบ่แซ่บบ่มันเดะ
แซ่บเด้พี่น้อง แต่ว่าอย่าบ้าน อย่ามีผู้เอาคลิปไปแล้วไปเว้าใส่เด้อ ไปเบิ่งช่องมื้อคืนนี่เนาะ
หยัง
เอ้ยว่าติ บ่แม่นกินดอกว่าติ ผู้กินก็กินโพดนะ ผู้ช่องก็จะไปบรรยายแต่ว่าก็เบิ่งดี เบิ่งพี่น้องเบิ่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 ง
ถ้าเอาช่องเขาไปเว้าแล้วก็พอแรงแล้วเอาไปเฮ็ดคลิปเอาก็ของก็พอแรงแล้วก็ ไปเอาไปพากย์ไปบรรยายเขาอีกติ
อันนี้ช่อง เสียงพูดนั่นบ่ได้เว้าได้บัดนี้ เจ้าบ่แมงมาแต่หมดมาแต่ไสดอกพี่น้อง ขึ้นมาได้จังได๋
ดีอยู่ในรถนี่แหล้ว
พอแล้วแล้วกิน พอ กินหลายโพดนะ มันต้องบอกอยู่ของเซา เดี๋ยวมันจะอ้วน
อันดีเอิ้นบักลีโอดูนั่นนั่น
ฮะ
นี่ ไปแล้ว
เกินเขาดอก
เอาพี่น้องพ่อยุทธก็สิอิ่มแล้ว สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้
มาเลี้ยวหาลูกๆ
สำบายดีพี่น้อง
เลี้ยวหาลูกๆโอ้เดี๋ยว